คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นวันที่น้องการ์ตูนหายตัวไป ครอบครัวรับรู้เรื่องนี้เวลาประมาณห้าทุ่มนะคะหลังจากนั้นใช้เวลาสามชั่วโมงเข้าแจ้งความกับตำรวจ สามวันแรกของกระบวนการตามหาตัวน้องการ์ตูนมีเพียงญาติและครูเท่านั้นที่พยายามที่จะเข้ามาติดตามถึงแม้ว่าในบริเวณที่เกิดเหตุจะมีกล้องโทรทัศน์วงจรปิดแต่ว่าการติดต่อขอประสานเพื่อที่จะได้ภาพดูเหมือนจะติดขัดหลายขั้นตอนค่ะ จนในที่สุดเมื่อได้ภาพได้เห็นภาพแล้วครอบครัวถึงมั่นใจว่าลูกสาวถูกลักพาตัว ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งชุดนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันได้ว่าน้องการ์ตูนถูกล่อลวงไม่ใช่พลัดหลง แต่ภาพชุดนี้ถึงมือครอบครัวน้องการ์ตูนหลังจากเด็กหญิงหายตัวไปแล้วถึงห้าวัน แม้เข้าแจ้งความหลังจากเด็กหญิงหายตัวไปไม่ถึงสามชั่วโมง แต่ครอบครัวใช้เวลากว่าสามวันที่ออกตามหาเด็กหญิงด้วยตัวเอง ก่อนจะขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงา การติดต่อประสานงานหน่วยงานเพื่อขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างๆ และการเริ่มต้นออกติดตามหาของตำรวจจึงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนับแต่นั้น นี่คือสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับกรณีเด็กหายจำนวนมากในสังคมไทย นำมาสู่จุดจบที่สร้างความสะเทือนใจเมื่อเบาะแสถูกเปิดเผยในเวลาที่สายเกินไป หลายหน่วยงานเสนอตรงกันถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องมีศูนย์ติดตามคนหายมีตำรวจเป็นเจ้าภาพร่วมกับอีกหลายฝ่ายและเป็นศูนย์กลางประสานงานความช่วยเหลือ
มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีการตั้งหน่วยที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องการดำเนินการเรื่องศูนย์คนหาย ใช่ มีการรับแจ้งก็จริงแต่ถามว่าการตอบสนองเพื่อจะติดตามเนี่ย มีเป็นระบบหรือเปล่า บางคนที่อยู่ในวงการข้างในอาจจะบอกเขาก็มีแล้วนะแต่ถามว่าระบบที่ว่านั้นเนี่ย มีอย่างทั่วถึงไหมแล้วมีการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจหรือเปล่าว่าระบบนั้นคืออะไรเพราะว่าประชาชนเป็นผู้ใช้บริการดังนั้นถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วจริงก็ควรจะต้องประชาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบละว่าระบบเหล่านั้นเนี่ยเมื่อเกิดหายปุ๊บ แจ้งที่ไหน ระบบที่ดิฉันฝันไว้ที่อยากเห็นนะ ก็สมมติว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดที่เป็นที่พึ่งเราได้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีพอเจ้าหน้าที่ตำรวจลิงก์ทุกสถานีปุ๊บกำหนดพิกัดว่าเด็กหายจากจุดไหนได้ได้ปุ๊บก็จะมีลิงก์ไปที่ center เพื่อที่จะเริ่ม ดูเดี๋ยวนี้ประเทศใหญ่ถ้าเอาในกรุงเทพเนี่ยเรามีระบบกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะก็จะเริ่มดูเลยว่าจุดนั้นไปที่ไหนได้บ้างแล้วก็เริ่มลิงก์กับระบบ สื่อเลย แนวร่วมสำคัญนี่แหละคือประชาชนแต่ทำยังไงที่จะให้ประชาชน ทั่วๆไปได้รับสื่อจริงอยู่เราบอกโอ้ยเคสนี้ลงเฟซเยอะมากเลยแต่ดิฉันคิดว่าอันที่มี คล้ายๆว่าทำให้ มีพลังที่สุดคือออกสื่อทีวี
ไม่ใช่แค่การถูกล่วงละเมิด แต่ข้อมูลจากมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กยังพบว่า เด็กสูญหายอีกจำนวนมากถูกทารุณกรรมและถูกแสวงหาประโยชน์จากการค้ามนุษย์ เช่นนำไปขอทาน ค้าประเวณี และใช้แรงงาน ผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กระบุว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องดูแลบุตรหลานใกล้ชิด และสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กเท่าทันสถานการณ์ด้วยการเรียนรู้จากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นรอบตัว
นะถ้าเกิดมีคนมาชักชวนอย่างเงี้ยในในทีวีมันก็มันก็จะแสดงภาพแล้วเราก็ย้อนกลับมาถามลูกเราถ้ามีคนมาชักชวนนี้หนูจะทำยังไงให้เด็กได้มีโอกาสได้แสดงออกและพอเมื่อเขาเจอสถานการณ์จริงเขาจะรู้ว่าเขาจะตอบสนองกับคนเหล่านั้นยังไงใช่ไหมเราจะไปไปทำไมคนนี้เรารู้จักหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเกิดเราจะปฏิเสธเราจะปฏิเสธด้วยวิธียังไงนะในสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่สอนให้รู้จักเคารพนับถือผู้ใหญ่นะเซโนก็ไม่รู้จะเซโนยังไงแต่ว่าในสถานการณ์ที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเราสามารถปฏิเสธได้
ปัจจุบันยังไม่มีแนวทางปฏิบัติงานของตำรวจที่ชัดเจนหลังรับแจ้งความคนหาย แต่เป็นหน้าที่ของครอบครัวผู้สูญหายที่ต้องอาศัยความพยายามและโชคชะตาติดต่อขอความช่วยเหลือหาเบาะแสจากผู้คนและกล้องวงจรปิดที่ต้องใช้เวลาตามขั้นตอนเพื่อขอดูภาพ ขณะที่หลายประเทศมีวิธีการติดตามคนหายอย่างเป็นรูปธรรมเช่นหน่วยสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ เปิดเว็บไซต์ให้ข้อมูลผู้สูญหายและถูกลักพาตัว มีรายละเอียดประวัติรูปพรรณสันฐานและลำดับเหตุการณ์ที่หายตัว ขณะที่จีน ประเทศที่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
Real-life stories and details of each missing child are a photo of a child they suspect is lost.
หน่วยงานของรัฐก็ใช้แอปพลิเคชันเพื่อช่วยติดตามคนหายโดยเฉพาะเด็ก
Using face recognition technology, the app will identify a match
ด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาล
against a database of over seventeen thousand missing profiles.
วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาไทย พี บีเอส
Then notify the family.
รายงาน
In just one week, there were two.